ฉัตรขอสรุปนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีดวงดาวโคจรยกย้ายราศีสามดวง ได้แก่ ดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์ และดาวพุธค่ะ อิทธิพลของดาวศุกร์ในเรือนปัตตนิ จะทำให้ชาวลัคนาราศีกุมมีเพื่อนเป็นเพศตรงข้ามมากนะคะ และถ้าหากว่าท่านยังโสดอยู่ ท่านก็มีเกณฑ์ที่จะเลือกคนรักคนถูกใจจากรูปร่างหน้าตาที่ดูหล่อดูดีดูสวยงาม และถ้าหากท่านมีหุ้นส่วนมีคู่สัญญาท่านก็จะประสบความสำเร็จหรือมีโชคลาภจากพวกเขาค่ะ ส่วนดาวอาทิตย์ในเรือนมรณะก็จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกุมมีเกณฑ์ได้รับมรดกนะคะ แต่ว่าร่างกายก็อาจจะดูไม่ค่อยแจ่มใส อาจจะต้องระวังเรื่องความเจ็บป่วย ส่วนดาวพุธในเรือนสุภะที่จะโคจรยกย้ายเข้ามาในช่วงปลายเดือนก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีกุมประสบความสำเร็จโดยเฉพาะในงานในปัญหาที่มีความซับซ้อนนะคะ ท่านสามารถเอาชนะปัญหาเอาชนะความท้าทายต่างๆได้เป็นอย่างดีรวมทั้งมีความสามารถอย่างยอดเยี่ยมในการให้ข้อคิดเห็นให้ข้อเสนอแนะที่ดีกับผู้คนค่ะ